พี่ปอคะช่วยสอนวิธีมีแฟนในเกมซากุระสคูลหน่อยนะคะ เฮ้ย มันเหมือนกันเลยนะเว้ย ขอจุ๊บหน่อย โอ้โห เห็นไหมคะทุกคนว่าเขาเนี่ยปกป้องเราจริงๆนะคะ
Damn.
สวัสดีเจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะผม แล้วก็วันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ไร้สาระด้วยนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ถามว่า เอ่อ น้องเขาบอกว่าพี่ปอคะช่วยสอนวิธีมีแฟนในเกม Sakura School หน่อยนะคะก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ก็ได้สิครับ พี่จัดให้เลยนะคะ เพราะว่าปอก็ไม่ได้มาทำคลิปนะคะ สอนเล่นเกมเนี่ยนานมากๆแล้วนะคะ สำหรับวิธีในการมีแฟนในเกมซากุระนะคะ ใครที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าใครที่ยังไม่ทราบก็ดูคลิปปอได้เลยจ้า โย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 ไปจ้าไปลุยกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะ ปอขอแต่งตัวก่อนแล้วกันนะ นี่เลยค่ะ นี่เลย ก็วันนี้นะคะ ปอจะมาแต่งเป็นลุคนี้แล้วกันนะคะ เอ๊ะคิดว่าจะมีใครสงสัยอะไรหรือเปล่านะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมือนใคร ติ๊กตอก ติ๊กตอกนั่นไง ชื่อเนี่ยก็บอกอยู่นะคะว่าเนี่ยคือสุพนะนะคะ เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในเกมซากุระนะคะ แล้วก็อยู่ในชมรมไสยศาสตร์ด้วยนะคะ เอาล่ะ สวัสดีเจ้าสุพนะ สวัสดีค่ะ เอาจริงๆนะ ปอว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเหมือนเนี่ย บอกเลยว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคนที่ถามว่าพี่ปอคะ หนูว่าอยากจะมีแฟนในเกมค่ะพี่ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ จริงๆคือมันก็ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับเกมซากุระนะคะ เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาคุยนานๆเพื่อจีบเพื่อให้เขาชอบนะ แต่ว่าเกมซากุระเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะมียาเสน่ห์ให้เราค่ะ ซึ่งไอยาเสน่ห์นี้เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บได้หรือว่าเอาเงินไปซื้อก็ได้ค่ะ ถ้าซื้อเนี่ยปอจำราคาไม่ได้ค่ะว่ามันขวดละกี่บาทนะ พอเราเข้าเกมมาใช่ไหมคะ ทุกคนก็ต้องวิ่งเลยค่ะ มาที่ห้องนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนของพ่อแม่เรานะคะ แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยไม่เคยอยู่บ้านเลยนะ ไม่เคยเจอพ่อแม่ตัวเองเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ให้เรานะคะมองไปที่หัวนอนของพ่อแม่ค่ะ ระหว่างเตียงเนี่ยมันจะมีโต๊ะกลางวางอยู่นะคะ นั่นคือขวดยาเสน่ห์นะคะ นั่นแหละค่ะ มันคือขวดแรกที่เราสามารถนำไปใช้แล้วก็เก็บได้นะคะ ฟรีๆเลยค่ะ แล้วก็เก็บไปเลยนะคะทุกคน ปึ๊บอ่าเห็นไหมคะว่าเราเนี่ยได้ยา love potion มาแล้วนะคะเฮ้ยมันแบบมันง่ายค่ะไม่ยากเลยนะคะก็ทำตามปอได้เลยนะอ่าทีนี้นะคะเราเนี่ยสามารถใช้กับใครได้บ้างใช่ไหมคะต้องบอกว่ายาเสน่ห์เนี่ยเราสามารถนะคะให้ใครก็ได้ในเกมนี้ค่ะอาจจะเป็นเพื่อนเราผู้หญิงผู้ชายคนแก่หรือว่าเป็นผีก็ได้นะคะเพราะปอน่ะเคยทำคลิปนะคะแต่งงานกับผู้หญิงด้วยกันแล้วค่ะโดยการให้เขาเนี่ยกินยาเสน่ห์ของเราค่ะแล้วเขาก็แบบว่าชอบเราแล้วก็ปิ๊งเราเลยนะคะอย่างเช่นวันนี้นะคะเดี๋ยวปอจะพาสุพนะนะคะไปหารุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่คือรุ่นพี่ซัมพายของเรานั่นเองนะคะรุ่นพี่คะจะมาหาแล้วค่ะ นี่นี่นะคะคือรุ่นพี่ของเรานะต้องบอกว่าถ้าเป็นในเนื้อเรื่องเนี่ยรุ่นพี่จะไม่เคยเหลียวตามองเราเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบของเกมเท่านั้นนะแต่ว่าพอมาในเกมซากุระเนี่ยเราสามารถนะคะสร้างรุ่นพี่ขึ้นมาได้แล้วก็ให้เขาเนี่ยกินยาเสน่ห์เพื่อหลงรักฉันค่ะ โฮ้ยมันคือความมโนที่มโนจริงๆนะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยในเกมซากุระนะคะก็สามารถที่จะแต่งหน้าตัวละครเนี่ยให้เหมือนกับในเกมอื่นๆก็ได้ด้วยนะคะดูที่หน้าตาของรุ่นพี่นะคะเป็นไงเฮ้ย มันเหมือนกันเลยนะเว้ยคือแบบเอามาแทนกันได้แน่นอนนะคะทุกคนเอาละค่ะเริ่มเลยแล้วกันนะสวัสดีค่ะเออพอดีว่าฉันจะมาหารุ่นพี่นะคะแล้วก็พอดีว่าเออมีขนมจะมาให้รุ่นพี่กินนะอยากกินนะคะมันเป็นน้ำผลไม้นะคะเออก็ให้เรานะคะกดคุยค่ะพอเรากดคุยเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ให้เรากดไปที่คำว่า give ค่ะมันคือตัวนี้นะคะเห็นไหมตัว G L V E นะคะก็ทำการกดไปเลยค่ะปึ๊บมันคือการ give ของให้เขานะคะแล้วก็เลือกไปที่ Love Potion ตรงนี้เลยนะคะปึ๊บอ่าอันนี้คือเราก็ให้รุ่นพี่กินยาแล้วนะคะ Thank you แต่เมื่อไหร่เขาจะกินล่ะคะอ่าแล้วไงกินแล้วมารอดูผลลัพธ์กันเออรุ่นพี่ เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะตอนนี้นะคะเขาก็ทำแต่หน้ายิ้มใส่เราอะพอเราเนี่ยให้เขากินยาเสร็จแล้วใช่ไหมคะรูปหัวใจเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเลขหนึ่งค่ะเห็นไหมบนหัวปอเห็นไหมตรงนี้เห็นปะเท่ากับว่าเราเนี่ยมีหวานใจแล้วนะคะหนึ่งคนค่ะนั่นคือรุ่นพี่คนนี้เลยนะคะและความพิเศษไปกว่านั้นคือรุ่นพี่เนี่ยเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้ค่ะอย่างเช่นนะคะให้เขาตามเรามาหรือว่าจะกอดจะจูบก็ได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเป็นไงเขินปะมารุ่นพี่คะขอกอดหน่อยได้ไหมคะก็อืมกอดไปเลยค่ะทุกคนก็คือบอกเลยว่ารุ่นพี่เนี่ยยิ้มไม่หุบเลยนะคะเพราะว่าตัวยาตัวนี้เนี่ยโอ้โหแรงมากๆเลยนะแล้วก็อันต่อไปคือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาขอรุ่นพี่นะคะจูจุ๊บกัน จุ๊บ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 นะคะมาขอจุ๊บหน่อยโอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ โอ้โห ทุกคน เห็นไหม คือตอนนี้นะคะตัวเราเนี่ยมีแฟนแล้วค่ะเขาเนี่ยกำลังหลงรักเราหัวปักหัวปั๊มเลยคือแบบโงหัวไม่ขึ้นแล้วตอนนี้อ่ะอันนี้คือเราก็ให้รุ่นพี่นะคะตามเรามาแล้วค่ะไม่ว่าเราจะไปไหนทำอะไรเขาก็จะทำเหมือนเราแล้วก็เขาจะตามเรามาทุกที่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยว จะมาทำให้ดูค่ะอันดับแรกเลยคือพารุ่นพี่เข้าบ้านนะคะ อ่าพอเสร็จแล้วก็พาเข้าห้องนอนค่ะ แล้วก็กดนอนค่ะปึ๊บ ดูสิไม่ว่าเราจะนอนหลับกินข้าววิ่งหรือเดินรุ่นพี่ก็จะมาทำกับเราด้วยนะคะโอ้โหดูสินอนกอดกันโอ้โหตัวนี่กลมเกลียวเลยนะคะอ่ะพอแล้วค่ะจะอ้วกนะคะทุกคน <laughs> อ่ะดูนะคะพอเรากดนั่งปุ๊บรุ่นพี่ก็จะมานั่งตามเราค่ะรุ่นพี่คะมานั่งแล้วเห็นไหม ไม่รู้ว่านี่แฟนหรือว่าแมวนะคะเพราะว่าเชื่องค่ะทั้งเชื่องทั้งเชื่อฟังเราโอ้โหเป็นผู้ชายที่แบบจะน่ารักไปไหนคะเนี่ยป่ะพอละค่ะทุกคนไปดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวปอจะมาลองแว้นดูนะคะไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยมันขึ้นได้กี่คนนะมาลองดูกัน โอ้โหเห็นไหมคะทุกคนดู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  ขนาดเราขับมอเตอร์ไซค์อ่ะรุ่นพี่อ่ะยังมาซ้อนเราเลยนะคะโหไปค่ะรุ่นพี่ค่ะเดี๋ยวฉันจะพารุ่นพี่นะคะไปแว้นเองนะคะ โอ้โห นี่สิ่งที่ปอรู้สึกว่าซาบซึ้งก็คือ เมื่อเราเนี่ยโดนทำลายนะคะรุ่นพี่ก็จะปกป้องเราค่ะทุกคนไปไปดูกันนะคะว่าจริงหรือเปล่า มาค่ะรุ่นพี่คะรุ่นพี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวปอจะมาพิสูจน์ว่าถ้าเราเนี่ยโดนทำร้ายเนี่ยเขาจะช่วยเราหรือเปล่าไปไปดูกันทุกคนเอ้ยเอ้ยไปหาเรื่องมันกันเออเออรุ่นพี่คะ รุ่นพี่ฉันว้ายเห็นไหมคะทุกคนว่าเขาเนี่ยปกป้องเราจริงๆนะคะ ว้าวสุดยอดไปเลยรุ่นพี่ รุ่นพี่คือแบบว่าทั้งหล่อทั้งจิตใจดีทั้งเป็นแฟนที่ดีมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะคือผลของการที่เขาเนี่ยมาทำร้ายเรานะคะก็เลยถูกรุ่นพี่เนี่ยปราบค่ะเอ้าก็คือศพเนี่ยหายไปแล้วนะคะหายไปเฉยเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะแต่ว่าที่รู้ๆนะคะทุกคนบอกเลยว่าเราเนี่ยจะมาให้รางวัลรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่คะมารับรางวัลแล้วเนี่ยคือรางวัลของคนที่ซื่อสัตย์ต่อฉันยังไงล่ะคะ โอ้โห นี่บอกเลยนะคะว่าต่อจากนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วค่ะว่าใครจะมาทำร้ายเรานะคะเพราะว่าเราเนี่ยคอยเป็นรุ่นพี่นะคะปกป้องอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกคน ขอตบมือให้รุ่นพี่เลยนะคะโอ้โห I love you ยาเสน่ห์ขวดนี้ค่ะรักแรงนะคะหลงแรงนะคะหืมเราเนี่ยกลายเป็นเจ้าหญิงไปเลยนะคะก็ตามนี้เลยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่ไม่รู้วิธีการมีแฟนนะคะก็สามารถทำตามปอได้เลยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยอยากให้ปอสอนทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายง่า
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน